นักปฏิบัติเวลาทำไปแล้วเนี่ยอารมณ์มันจะมากกว่าเดิมหลายเท่านะ และอารมณ์เหล่านั้นจะรุนแรงมาก ผิดปกติที่เราเคยมีมา แล้วก็อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าวิปริตผิดเพี้ยนด้วย บางคนอาจจะ แปลกใจว่าถ้าทำตาม หลวงพ่อพูดเนี่ยทำแล้วโอ้โหมันฟุ้งเหลือเกินแล้วมันมากเหลือเกินอารมณ์มันมาก มากทุกขณะจนรังเกียจอารมณ์เราเนี่ย ก็ขอพูดตรงนี้หน่อยว่าหลายคนมีปัญหาอย่างนี้ ความจริงก็เป็นเช่นนั้นแหละ แต่อย่ากลัว การที่เราเห็นอารมณ์มากมายและอารมณ์ที่เราเกิดที่เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ชั่วร้ายทั้งนั้นเลย เห็นความชั่วความไม่ดีตัวเองเนี่ยมากมายก่ายกอง จนบางครั้งถึงกับเลิกทำขอร้องอย่าเลิก ยิ่งมากเท่าไหร่ นั่นแหละเราเห็นศัตรูเขาเรียกว่า ศัตรูที่เห็นตัว ถ้าเราไม่เห็นเขา นั่นคือความน่ากลัวมากกว่าซะด้วยซ้ำเพราะมันซ่อนอยู่ การซ่อนน่ะจะฆ่าเราเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าเราเห็นศัตรูเห็น เขาเรียกว่าศัตรูที่ซุ่มอยู่เนี่ยเราน่ากลัวมาก แต่ศัตรูเดินให้เห็นตัวเนี่ยเรายังไงก็เราก็รู้ว่านี่คือศัตรู ยังเห็นคนร้ายได้ และเราคิดอ่านยังไงก็ว่ากันไป แต่ศัตรูไม่เห็นตัวนี่น่ากลัวที่สุด เพราะว่า เราอยู่ในที่แจ้งเขาอยู่ในที่มืด แต่เมื่อเขาเปิดตัวให้เขาอยู่ในที่แจ้งได้เนี่ย เราอย่าท้อใจถึงจะมีอารมณ์อะไรมากมายก่ายกองเนี่ย มีวิธีอยู่แล้วที่เราจะชนะเขา อย่าท้อใจแต่แรกๆเนี่ยเขาจะประดังประเดเขาจะเกณฑ์มาทั้งหมดเลย กิเลสเราอยู่ในก้นบึ้งกมลและสันดานเราเท่าไหร่ เขาจะเกณฑ์เหล่านั้นมาเต็มไปหมดเลยเพื่อต่อต้านเรา ไม่ให้ไป เราเห็นว่าเมื่อก่อนเราไม่ขนาดนี้เมื่อก่อนจิตเราก็ไม่ได้มีความคิดอะไรขนาดนี้แต่เวลาทำตามอาจารย์แล้วเนี่ย โอ้โหทำไมความคิดของเรานี้วิปริตผิดเพี้ยนแล้วก็รุนแรงกว่าเดิม ทำให้เราเนี่ยเอะใจเลยคิดจะเลิกทำ อย่าเลิกทำ เราถูกที่คันแล้วเราเกาถูกที่คันแล้วแหละเขาเห็นตัวอย่างนั้นแล้วการเห็นอย่างนั้นแหละ เราค่อยแก้กันซะ การเห็นอย่างนั้นแล้วเราจะแก้ครั้งเดียวเท่านั้น จะจบเลย ต่อไปเราจะหาความคิดที่ไม่ดีของเรา แม้จะคิดจะทำพันสักหน่อยก็ยังไม่มีเลย แต่คงจะไม่ทำพันนะแต่พูดถึงเฉยๆว่าไม่มีแม้แต่นิดเดียวเราจะหาไม่เจอเลย และจะไม่สะอาดบนใจเราคือเห็นนั่นนะดี เราจะได้ล้างบางกันซะเถอะคราวนี้ อย่ากลัวมันเพราะว่ายังไงเราลูกศิษย์ของพุทธเจ้า ท่านมีวิธีของท่านอยู่แล้วเราเดินตามท่านเถิด แล้วมันจะจบ แล้วก็จบทีเดียวจะไม่หวนกลับมาสู่มีอีก